สวัสดีครับผมกษิต ภิรมย์ ในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤษภาคม 2568 ครั้งนี้ก็คงจะขอ พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องทิศทางการพัฒนาเศรษฐกิจของไทยสักนิดหนึ่ง ดังที่ได้ทราบกันดีว่าประเด็นปัญหาของการผลิตเพื่อการส่งออก มันมีประเด็นปัญหามากมายอันสืบเนื่องมาจากการขึ้นภาษีศุลกากรของรัฐบาลสหรัฐอเมริกา แล้วก็เศรษฐกิจของโลกโดยทั่วๆไปมันถดถอยทำให้กำลังซื้อ ของ ผู้คนทั่วโลกนั้น มันคับแคบลง การคิดอ่านที่จะ พึ่งพาตลาดต่างประเทศดังที่ได้เคยมาเป็นมา 30-40 ปีนั้น ก็คงจะเป็นไปไม่ได้อย่างราบรื่นอีกแล้ว เป็นความจำเป็นที่ รัฐบาลไทย ภาคธุรกิจ เอกชนของไทยจะต้องวิ่งหาตลาดใหม่ๆในขณะเดียวกันก็ต้องเพิ่มตลาดภายในด้วยนะครับ ในส่วนเกี่ยวกับตลาดใหม่นั้นก็อยากจะขอยกตัวอย่างของรัฐบาลแคนาดา เมื่อเขาต้องเผชิญกับ ปัญหาภาษีศุลกากรของสหรัฐอเมริกาเขาก็ไม่รีรอ เขาก็ส่งคณะผู้แทนไปที่ประเทศเอกวาดอร์ ไปที่อินโดนีเซียไปที่ญี่ปุ่นไปที่จีนไปที่เกาหลีใต้ ไปอีกหลายๆประเทศในทวีปแอฟริกาอย่างไม่รีรอ นะครับเขาก็ไปทำความตกลง นะครับเจรจาทางการค้าเปิดตลาดเสรีซึ่งกันและกัน ส่งคณะจัดซื้อจัดหาจัดขายไปดังประเทศต่างๆเหล่านี้ เมื่อแคนาดาเขาทำได้มันก็ไม่มีเหตุผลอันใดที่เราจะทำไม่ได้ก็เป็นความจำเป็นที่รัฐบาลจะต้อง สั่งการไปที่สถานทูตของเราทั่วโลกให้หาตลาดใหม่และในขณะเดียวกันก็เตรียมการในการที่จะส่ง คณะผู้แทนไปขายสินค้าไปดูสืบตลาดต่างๆที่เราอาจจะยังไม่คุ้นเคย และอาจจะมีโอกาสที่จะเป็นตลาดใหม่ของเราได้อันนี้ก็ต้องเร่งดำเนินการซึ่งคงจะต้องใช้เวลา นะฮะกว่าจะได้เห็นผลนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่ต้องรีบดำเนินการแบบที่แคนาดาเขาได้ทำแล้ว แล้วก็คู่ขนานกันไปนั้นเนี่ยรัฐบาลไทยก็จะต้องหันมากลับมาดูตลาดภายใน คำว่าตลาดภายในของผมเนี่ยมีสองแบ่งออกเป็นสองส่วน คือตลาดภายในประเทศไทยแท้ๆนะครับกับตลาดภายในในแง่ของตลาดของประชาคมอาเซียนเป็นกึ่งตลาดภายในของเราด้วยอีกเหมือนกันโดยเฉพาะตลาดการค้าชายแดน นะครับเรากับพม่าผ่านจากพม่าไปที่ทางตอนใต้ของจีนไปที่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของอินเดียไปที่ประเทศบังกลาเทศทางภาคตะวันตกของประเทศไทยเป็นต้น ในขณะเดียวกันมันก็มีตลาด นะชายแดนของเราผ่านไปที่กัมพูชาแล้วก็เลยไปจนถึงเวียดนาม แล้วก็มีตลาดของไทยไปที่ลาวผ่านไปที่เวียดนามแล้วก็เข้าไปถึงที่ ประเทศจีนด้วยอันนี้เราก็ต้องเร่ง ในการที่จะระบายสินค้าไปที่ ประเทศใกล้เคียงเหล่านี้นะครับส่วนภายในประเทศนั้นมันก็จะต้องเพิ่มการ ลงทุนเป็นสำคัญแล้วก็เป็นการดีที่ว่าณวันนี้รัฐบาลแพทองธารก็เริ่มที่จะไม่ไปพึ่งพา โครงการ ประชานิยมต่างๆเพื่อจะกระตุ้นเศรษฐกิจแต่จะหันมาที่โครงการที่จับต้องได้คือการสร้างถนนหนทางเพิ่มคลองชลประทานขยายเส้นอะไรฮะระบบการส่งน้ำประปา สายไฟฟ้าต่างๆนานาเหล่านี้ที่จะทั้งเพิ่มงานแล้วก็เพิ่มการผลิตทางด้านอุตสาหกรรม เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจภายใน สร้างงาน แล้วก็เสริมสร้างการหมุนเวียนของเงินตราด้วย เราก็ต้องขอให้รัฐบาลช่วยเร่งดำเนินการทั้งตลาดใหม่ภายนอกแล้วก็ตลาดใหม่ภายในทั้งที่ชายแดนภายในประเทศแล้วก็ในแวดวงอาเซียนของเราขอบคุณมากครับ